นี่นี่
มาคู่นี้มา
มันไม่ได้กำลัง ต้องหายใจก่อน
เนี่ยเขาดันพื้นสวยนะเนี่ย
ถึงได้ว่ะ
แต่ผมดึงข้อสวยนะครับ
อืม
ไม่
เอาทิ้งตัวดึงดึงอึ๊บหนึ่ง สอง สอง สอง
โอ้
เก่งขึ้นไปครับ ดึงตัวขึ้นไป อ่ะใครต่อ ไปเร็วๆเขาจะได้เห็น
ไม่ไหวแล้ว
คางคางขึ้นไปครับ ดึงตัวให้ขึ้นไปอีก ดึงตัวให้ขึ้นไปอีก
ได้แล้ว
อึ๊บไหวไหม ดันพื้นผิดท่า
เกิดชิบหาย
แล้วมาเจออะไรในวันเดียวกัน
อ่ะมีใครอีก
ไอ้เสีย
เสืออีกแล้วดิ
อ้าวใครไม่ได้ดึงมาดึงแล้ว ครบตรงไหนอ่ะ ฮะ ปล่อยสุดครับ ปล่อยสุด เออ แล้วก็ดึง
ได้หนึ่งครับใครไม่ดึงไม่ต้องกินข้าวใช่ไหมครับ แน่นอนใช่ไหมครับใครไม่ดึงไม่กินข้าว
อ่ามีใครอีก